คุณเคยสงสัยกันไหมครับว่าทุกครั้งที่ไปดูคอนเสิร์ตวงออร์เคสตราก่อนที่วงจะเริ่มเล่นบรรเลงเพลงจริงๆอ่ะจะมีเสียงเครื่องดนตรีต่างๆ ดังปนกันวุ่นวายฟังดูมั่วไปหมด จนกระทั่งมีเสียงโน้ต A จากโอโบดังใสกิ้งขึ้นมา และนักดนตรีทุกคนต่างก็พากันเล่นโน้ต A ตามเพื่อตั้งเสียงให้ตรงกัน และนี่คือเรื่องราวของการตั้งเสียงโดยคุณโอโบครับ โดยปกติแล้ววงออร์เคสตราจะตั้งเสียงตามโน้ตตัว A ที่สั่น 440 ครั้งต่อวินาที แต่บางวงก็เลือกใช้ A เท่ากับ 442 หรือ 443 ขึ้นอยู่กับแต่ละที่เลยนะครับ และที่เลือกใช้โน้ตตัว A เป็นมาตรฐานก็เพราะว่าเครื่องสายทุกชนิดในวงก็จะมีสาย A อยู่เหมือนกันทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นไวโอลินวิโอลาเชลโลหรือเบสต่างก็มีสาย A กันทั้งนั้นนะครับทำให้การเริ่มตั้งเสียงจากโน้ตนี้เป็นเรื่องที่สะดวกที่สุดในอดีต และเนื่องจากเครื่องสายถือกำเนิดขึ้นก่อนวงของเครื่องดนตรีประเภทอื่นๆ จึงมักจะตั้งเสียงโดยอ้างอิงจากสาย A ของ concertmaster นะครับ ต่อมาเมื่อวงออร์เคสตรามีเครื่องดนตรีประเภทอื่นๆเข้ามาร่วมมากขึ้น พวกเขาก็ต้องปรับตัวมาตั้งเสียงตามโน้ต A เพื่อให้ได้เสียงของทั้งวงตรงกัน แต่สำหรับเด็กวงโยเองอาจจะคุ้นเคยกับการตั้งเสียงตามโน้ต B flat มากกว่านะครับ แต่เมื่อไหร่ที่มีเครื่องสายเข้ามาร่วมวงด้วย ครูก็มักจะสั่งให้ตั้งเสียงตาม A คอนเสิร์ตแทน แล้วเราก็อาจจะงงๆกันตอนแรกว่าเฮ้ยมันต้องกดกันยังไงกันเนี่ย วงออร์เคสตรายุคแรกประกอบไปด้วยเครื่องสายเป็นหลักเลยนะครับ ส่วนโอโบในตอนนั้นมักถูกใช้เป็นเพียงเพื่อช่วยเสริมเสียงให้กับไวโอลิน1และไวโอลิน2ต่อมานักแต่งเพลงเริ่มเห็นว่าเฮ้ยเสียงโอโบเป็นโทนเสียงที่สว่างสดใสและพุ่งออกมาได้ดีทำให้ได้ยินชัดเจนกันทั้งวงเลย และช่วยให้นักดนตรีทุกคนสามารถตั้งเสียงตามได้ง่าย อีกทั้งเสียงของโอโบมีความเสถียรค่อนข้างสูง เมื่อเทียบกับเครื่องสายในยุคก่อนนะครับคือเมื่อก่อนเขาใช้สายที่ทำมาจากลำไส้สัตว์คือมันจะเพี้ยนค่อนข้างง่ายกว่าสายสังเคราะห์หรือสายเหล็กที่พันด้วยโลหะแบบปัจจุบันครับอีกหนึ่งเหตุผลก็คือโอโบแทบจะไม่เคยหายไปจากวงออร์เคสตราเลยในขณะที่เครื่องดนตรีชนิดอื่นๆนักแต่งเพลงในอดีตมักจะจับเข้าจับออกมาโดยตลอดแต่โอโบมักจะถูกใช้ในบทเพลงออร์เคสตราอย่างสม่ำเสมอจึงกลายเป็นมาตรฐานของการตั้งเสียงโดยปริยายแต่อย่างไรก็ตามโอโบก็เพี้ยนได้เหมือนเครื่องดนตรีชนิดอื่นๆนะครับเพียงแต่วิธีการปรับเสียงของโอโบจะไม่ค่อยเหมือนกับเครื่องอื่นคือเขาต้องปรับที่ลิ้นซึ่งทำมาจากไม้ที่เปราะและบางมากๆเขาจะต้องเหลาลิ้นเพื่อลดหรือเพิ่มความหนารวมถึงปรับความยาวของลิ้นเราจะเห็นเพื่อนที่เป่าโอโบต้องเอาลิ้นไปแช่น้ำบ้างขยับลิ้นเข้าออกจากท่อบ้างเพื่อนเราที่เป่าโอโบต้องเตรียมตัวมากกว่าเครื่องดนตรีชนิดอื่นๆอีกนะครับบางคนถึงขั้นต้องพกลิ้นติดตัวไว้เป็นสิบๆอันเพื่อเลือกใช้ตามสภาพอากาศความชื้นหรือแม้แต่ความรู้สึกในวันนั้นขณะที่เครื่องดนตรีอื่นๆมักจะปรับเสียงได้ง่ายกว่าคืออย่างเครื่องเป่าก็ขยับท่อนิดหน่อยหรือถ้าเป็นเครื่องสายก็หมุนลูกบิดปรับสายได้ทันทีณตรงนั้นเลยในความเป็นจริงแล้วถึงแม้ว่านักโอโบส่วนใหญ่จะใช้ tuner กันอยู่แล้วและถึงแม้ว่าทุกวันนี้ทุกคนจะมี tuner กันใช้หมดแล้วแต่ในปัจจุบันก็ยังคงรักษาธรรมเนียมเดิมก็คือให้โอโบเป็นคนนำในการตั้งเสียงอยู่แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งแล้วไม่ได้ยินเสียงโอโบเป่าโน้ต A ส่วนตัวผมก็คงจะแอบรู้สึกใจหายอยู่เหมือนกันเพราะว่าสำหรับผมแล้วเนี่ยมันกลายเป็นเหมือนสัญญาณพิเศษที่แบบบอกว่าเนี่ยการแสดงกำลังจะเริ่มขึ้นและเป็นบรรยากาศที่คุ้นเคยจนผูกพันไปแล้วจริงๆครับ